มันยาวล่ำไปเดี๋ยวจะลงไอ้ เฟซบ่ได้ โอ้นี่สวนนี่ยังก็สวนยางเนาะ ปลูกยางใหม่ด้วย
ผมทำอีเดียนไหน
นี่นะ
ยาง
โอ้ตามไปพุ่นน่ะลูกเนาะ โอ้เดี๋ยว
โอ้
โอ้โห อะไรเนี่ยมันเหมาะขนาดเลย
ทำ
ทำเนี่ยก็
เออ
ที่หันเนี่ยนะ
เนี่ย ทำผา ไม่จะทำผา
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทางที่จะมาถ้ำผาแดงนะครับตามที่ ตามผมมานี่นะครับ ไปพูดเลยแหละ นี่ไม่ได้เลย
ใช่ เหนียว
โอ้โห พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆช่างอัศจรรย์ใจ อะไรมากมายขนาดนี้
แห้งแล้งหมดเลย
เดี๋ยวนะครับขอพักตรงนี้หน่อย
อืม